คุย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 เหี้ยคุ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 ยเหี้ย
โอ้โหปีศาจ โอ้โห โอ้
นี่แหละ Discord เป็นอย่างนี้แหละพี่ต๊อด
โอ้ มารีนนหนึ่งกล้าเสี่ยงไหม <laughs> กูตั้งชื่อว่ามารีนนหนึ่งกล้าเสี่ยงไหมได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ไหมกูให้คนดูดูด้วย กล้าเข้ามาว่ะ ชื่อชื่อดิดยาวปะ
มันก็ได้หมดแหละพี่
<laughs> ชื่อแม่งอย่างเต็มระบบอ่ะ ได้ไหมชื่อชื่ออย่างนี้ได้ไหมได้หรือไม่ได้มึงเม้นดิ โว้ยวันนี้ขึ้น stream มาไอ้เหี้ยคนดูสิบคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอาอีกแล้วเนี่ย โอ้ กดเลยนะ ไอ้ไอ้เขือ
กดได้เลยสร้างได้เลยไอ้หลุยมันปั่นอีกแล้วเหรอ
เออ อ่ะแล้วไงต่อ ใส่รูปกลุ่มไม่ได้เหรอกูลืมใส่
ใส่ได้ก็กดนั่นน่ะกดตรงอัพโหลด
เอากูลืมทำไงอ่ะแก้ไขยังไง
กด อ่ากดไปที่ดิสอะข้างบนอะเห็นปะที่มันเป็นรูปจังแงงออกมา
จังแงง จังแงงไหนวะ
ตรงชื่อตรงตรงตรงชื่อเซิร์ฟอะ แล้วกดตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์
เนี่ยกูเปลี่ยน
ซ้ายบนอะซ้ายบนอะตรงชื่อเซิร์ฟเราอะเห็นไหม
อ่า
อ่าแล้วกดตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์
โอ้ยเขือแสดงว่าไอ้เขือก็ซุดเหมือนกันนี่หว่ามึงชอบเล่นใน Discord อ่ะ
มันก็เขาก็มีกันหมด ไว้ลำด่าอะไรกันเนาะไม่ถูกใจก็ลำ
เออเออเออดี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  คนดูชอบเล่นไหมครับ Discord กันอะ สำหรับไม่โอ้ยกูกูเปิดให้พวกแบบมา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 เต็มระบบมึงว่ามันมาไหมนี่
โอ้เต็มบบเลยแหละ
ไหนไงต่อนะแก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์
ตั้งค่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์อะเนี่ย ดูดิ
มีอันที่สามมาล่างล่างเชิญคนอะ
อ่า
อ่ะแล้วเห็นไหมมันจะมีรูปให้เราไอ้นั่นอยู่อะ ให้เราเปลี่ยนอยู่
ได้ เอารูปเท่ๆให้ เอารูปแบบหล่อๆเลยแล้วกัน วู้ เจอหน้าตาหื่นกูไปหน่อยนี่ แล้วไงต่อเขือ
แล้วก็บันทึกข้างล่างอ่ะเขียวๆเห็นไหมบันทึกการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
แล้วแล้วกูจะอันนี้แล้วกูจะเปลี่ยนชื่อ Discord เอ้ยกูจะเปลี่ยนชื่อ Discord กับชื่ออันนี้กูยังไงเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนก็กดตรงนั้นไงตรงตรงชื่อเออ
แก้ไขโปรไฟล์เหรอ
ไม่ใช่แก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์ดิ
อ่ะก็ก็เนี่ยเซเว่นเนี่ย โอ้กูไม่เปลี่ยนหรอกใช้แม่งอย่างนี้แหละตัวทีนี่แหละหมานสุดละ แล้วไงต่อ
ออ
แล้วกูจะแจกคอยกูไม่กล้าส่งลิงก์ดีดให้เลยไอ้เหี้ยมึงรอดูนะพึบพับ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 อะ
เออ ไม่แต่ว่ามันต้องมีเซตยศอะไรด้วยนะบทการเลื้อนอ่ะมันต้องมีเซตยศต้องมีทำอะไรด้วยนะพี่
แล้วกูให้มึงเป็นเป็นคนเซ็นให้ได้ปะ
ได้
ทำยังไง ต้องปิดจอก่อนไหมแล้วก็เอาลิงก์ให้มึงไหม
ใช่ ให้เอางี้พี่ให้ผมทำให้ทุกอย่างเลยดีกว่าไหมผมจะได้มันจะ
ไม่ต้อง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 เสือกเดี๋ยวลองทำเอง กดไงต่อพูดมาเร็วๆอ่ะเสริมส่งดิสแล้วไงต่อ
กดกดส่งลิงก์ดิสไหมผม
อ่ะคัดลอกละแล้วส่งให้มึงแล้วมึงเข้ามา
อ่ะ
จะได้ทำอะไรเป็นไง กูอยากเห็นนะแบบว่าบัฟร้อยเต็มระบบเป็นยังไงมันมีแบบส่งหนังโป้แล้วก็ไม่บินกันใช่ไหม
มีดิกังนวยอีนัวแตด
โอ้ ไม่เปิดโลกใหม่ด้วย
พี่ต้องเซ็ตยศให้ผมก่อนอ่ะแล้วพี่จะทำเป็นไหมเนี่ย
ไอ้เขือกูก็บอกมึงก็ก็ถ้ากูก็ทำไม่เป็นกูก็เลยให้มึงสอนนี่ไงถ้ากูให้มึงทำให้แล้วกูจะทำเป็นไหมล่ะ
โอเค
เออ
อ่ะอันดับแรกพี่ต้องไปเซตไอยศให้มันใหญ่สุดก่อนให้ผมทำได้ก่อน
อ่ะไงต่อกดไงต่อ
อ่ะพี่กดไปที่
อ้าว
แป๊บนึงดูอยู่
นั่นเห็นไหมล่ะ
กดตรงไอไอตรงจะแงงที่เดิมอะตรงตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์อะ
อ่า
แล้วพี่ก็กดไปที่บทบาท
บทบาทอันสองอ่ะสร้างบทบาทใหม่เหรอ
ใช่
ชื่อตำแหน่ง บอสลองแล้วกันได้ไหม
ได้หมดอะ
เอาสีอะไรสีสีชมพูสีม่วงดีกว่า แล้วมันใส่รูปภาพได้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่หรอกพี่นี่ก่อนเดี๋ยวผมทำให้พี่แล้วก็ไปที่การอนุญาตเห็นไหม
อ่า
แล้วพี่ก็กดติ๊กทุกอันเล้ย
อู
อันนี้กูรำสุดใส่ร้อยเต็มบอบอต๊อดไม่แบนใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่แบนครับไม่แบนครับ ไอ้นั่นไปรำกันเลย ติ๊กทุกอันเลยเหรอคืออ่ะ
ติ๊กทุกอันเลย
โห ฝั่งลิงก์อะไรมีหมดอะ กูกูตั้งแต่กูเล่นมากูเพิ่งเคยทำมานี่ กูไม่เคยคิดอยากจะทำด้วย มีวันนี้แหละที่กูเคยคิดอยากจะทำ
ทำไมอ่ะ
กูเห็นคนดูบอกมันลำกูเต็มระบบ กูก็จะนี่แหละ ถ้าให้มันไปฆ่ากันเองสุดท้ายก็นั่นแหละ เหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวก็เลิกพิมพ์กันไงทั้งสองดิส <laughs>
อ่ะเสร็จยัง
ยังไงต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง บันทึกยัง
ดูคลิปน้องพิมพ์ยัง
เฮ้ยพี่ต๊อดอย่า
โคตรเด็ด มันมีคนพิมพ์หัวชมพูคือคือน้องพิมพ์คือใคร
อย่า อย่าพี่ต๊อดเดี๋ยวมีดราม่า
ดราม่าอะไร ก็มันพิมพ์ก็กูไม่รู้ กูไม่เคยเข้าไปดู มันจะดราม่ายังไง
เออ
พิมพ์ไหนกูยังไม่รู้เลย แล้วไงต่อกดยังไงบันทึกเหรอ
อ่ะบันทึก
แล้วไงต่อ
อ่ะแล้วพี่ก็กดที่ชื่อผมขวามือเห็นไหม
พี่เด่น พี่เด่นเอาอีกแล้ว กูเด่นอะไรวะ ก็กูไม่รู้ ไหนไปทางไหนนะ
ที่ที่ขวาที่ชื่อผมอะตรงชื่อผมอะในดิสพี่อะเห็นไหม
อ่า
แล้วพี่ก็กด R เพื่อ
ตามตำแหน่งบอสรองเหรอ
ตำแหน่งเออโอเคเดี๋ยวทำให้รอแป๊บนึง
ให้คนในแก๊งเป็นแค่ยศแบบ ดูดูไม่ได้ให้ดูแลนะ แบบ สามารถมูฟได้มูฟออกพอ ไม่ต้องหรอกเอามึงกับกูนี่แหละ
โอเค
เหลือมูฟเอา แล้วก็ให้เข้าแค่เข้าห้องได้อะเพราะว่าแบบ เนี่ย แจกลิงก์เลยได้ไหม
แจกแจกลิงก์ได้แต่ว่ามันก็ยังไม่มียศอะไรกันนะ
แล้วมันพูดพูดได้ปะตั้งให้มันพูดไม่ได้กันก่อนได้ไหม
มันก็เข้ามามันยังไม่ได้ตั้งอะไรไงมันก็เข้ามาไอ้นั่นอะ
อ่าอ่า
มันมีห้องมีมันมีแค่ห้องทั่วไปอะที่มันสามารถพิมพ์ได้อะตอนนั้น
มันพิมพ์ได้แต่มันพูดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่อ่ะพี่พี่ลองให้มันเข้าเข้าห้องทั่วเข้ามาดิแล้วพี่พี่ลองอ่าน
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มันพูดเต็มระบบนะไอ้สัตว์ อันนี้อ่ะอย่านะไอ้เขือ
ก็ได้
ให้มันให้เลยไหม
ก็พี่ลองให้ดูเลยดิ
นี่ครับดีด กูไม่เคยให้เลยไอ้ไอ้นี่ดีดเขียนว่าดีด โอ้โหมา
โลครับพี่ตอพี่
โอ้
โอ้
โอ้โห
โห โอ้
พี่ชาย
โอ้ โอ้
สี่ดอกอีแหม่ม
โหลพ่อมึงตายเฮียฮัลโหลควยเฮียกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหายแม่เฮียเฮียเฮียแม่เฮีย
โอ้โหปีศาจ โอ้โห โอ้ โห
นี่แหละ Discord เป็นอย่างนี้แหละพี่ต๊อด
โอ้ โอ้ มึงไปตายห่าโหงมันยังไหนนี่เฮ้ย โอ้ยนี่ใส่แว่นเก็บทรงด้วย โอ้ โทษนะน้องดูดิ โอ้ยแชร์แชร์กูตอน stream ด้วย โอ้
มีผู้หญิงบ้างไหมเนี่ย
โหถึงร้อยยังนี่ เขือ
ดูให้
โอ้โหโอ้โห
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคนแล้วพี่ต๊อดตอนเนี้ย
โอ้ มึงเข้ามาโอ้แชร์หนังโป้เต็มระบบกันเลยเนาะเนาะเนาะไอช่องพี่วินกันไปเลยเนาะ
<laughs> โอ้ แปดร้อยแล้วพี่ต๊อดแปดร้อยแล้ว
โอ้ เฮ้ยมีผู้หญิงด้วย ขอเปิดหูนิดนึง โอ้ยเงียบว่ะเงียบเงียบเงียบดีมากดีมากดีมากน้องเออ
คนคนแปดร้อยแล้วพี่ต๊อด
โอ้โห
อุ้ยมีไฮเปกด้วย
มีไฮเฟกมาอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เข้ามาด้วยไฮเปกเห็นยืดด้วยเมื่อกี้
โหนี่แหละสิ่งที่กูต้องการอย่างนี้สไนเต็มระบบนี่นั่งดูกูแล้วอย่างนี้แหละนี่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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเข้าเมืองก่อน ไอ้เขือมึงปิดดิ
คนเก้าร้อยแล้ว
โอ้ยเขือมันใครพูดอะไรมึงให้มันพูดได้ไงอะเขือ
<laughs> ก็มันเต็มระบบมันยังไม่ได้เซ็ตมันยังไม่ได้เซ็ตดิส
โอ้ยไอ้เหี้ย คือครั้งแรกเลย
พี่ต๊อดคนเก้าร้อยกว่าละ
ถ้าคนหมื่นหนึ่งในดิสนี่มันเยอะไหม
เดี๋ยวดิ
โอ้โหโอ้ไอ้นี่นั่งเล่น Free Fire แล้วนั่งดูกูชิวๆโอ้ ไอ้เหี้ย โอ้มึงก็สุดยอดเนาะ
โอ้โห
กูมาเจอแนวนี่ เว้ยไอ้เหี้ยกูไปชี้ตรงเมื่อกี้มีควยมีกระดอ เฮ้ยมึงปิดดิน้อง
โอ้โหไอ้เหี้ยคนเข้าไหลเกินจนดินค้างอ่ะพี่ต๊อด
ดีครั้งคืออะไรวะ
ก็คือค้างไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย
เอามันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> มันทำได้อยู่ทำได้
โอ้โอ้โอ้กูดูอะไรไม่ได้เลย ไอ้นี่แล็กชิบหายเลยเฮ้ยมันค้างอ่ะเฮ้ยมึงหยุดเข้าก่อนก่อนดี โอ้ เฮ้ยหยุดเข้าก่อนได้ไหมน้อง โอ้
โอ้
อ่ะไอ้อ่ะไหนๆก็เข้ามากันในวันเดียวนะอันนี้ Discord นะ Discord กลุ่ม ปักหมุดไว้ให้ขวามืออ่ะอันนี้วันเดียวนะ แล้วกูต้องทำยังไงอีกเนี่ยเขือ
เดี๋ยวพี่รอผมทำให้
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมาเต็มระบบเลยโชว์ควยโชว์กระดอโชว์หำกันอ่ะ
โอ้โหลูกควายพี่เต็มเลยอ่ะ
โอ้ น้องเอ้ย
เอางี้ผมปิดห้องพูดคุยไปก่อนไหมให้ผมปิดห้องไอ้นี่ไปก่อนไหม คนพันหนึ่งแล้วพี่ต๊อด
มันดูยังไงอ่ะ
ดูขวาตรง พี่กดไปที่ช่องทั่วไปอ่ะเห็นปะซ้ายบนอ่ะ
พูดคุยทั่วไปเหรอ
มัน ทั่วไปทั่วไปเฉยๆที่มันเป็นแฮชแท็กแล้วก็ทั่วไปอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้แม่งลำเต็มระบบอ่ะมีแต่หนังโป้หนังอะไรอ่ะเฮ้ยพอโอ้โหเก้าหกร้อยเก้าเจ็ดสองออนไลน์เก้าโอ้โห โอ้โหมันเอาเต็มระบบเลยนี่หว่าดูดิขวามือบนอ่ะ เดี๋ยวผมปิดไอ้ตรงไอ้นี้ให้ดู เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ดูดิขวามือบนอ่ะ ไอ้มีนเห็นแล้วเป็นเป็นยังไงเรื่องน้อง มีแต่ปีศาจนี่ ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยมันเอาโอ้โหมันดูมันถ่ายทอดสดว่ะโอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
โหไอ้นี่ขายของ
พี่อย่าไปเปิดเข้าดูอะไรแม่งเปิดหนังโป๊ขึ้นมาซวยนะ
โอ้น้องโอ้ ไอ้เหี้ยนี่อะไรนี่โอ้แม่งเห็นกูดึงไข่โอ้โหควย
<laughs>
โอ้เต็มระบบ โอ้ มึงชอบจริงเนาะความเลื้อนเนี่ยเนาะยกให้พวกมึงเลยอ่ะคือกูไม่เลื่อนด้วยนะ โอ้ ดีนะมันไม่เข้ามาครบสามพันเย็ดแม่อันนี้สามพันเจ็ดร้อยเข้ามาพันเดียว โอ้
ไอเฟซเฟซยังพอแบบกดอนุมัติได้เลยนะแต่ Discord ไม่ได้นะพี่ลำกันทั้งวันอะ
อะไรนะ
เฟซอะมันเฟซมันยังแบบพออนุมัติอะไรได้นะแต่ว่า Discord อะมันลำกันทั้งวันนะพี่คือมัน real time อะ
มันอยากคุยอะไรกันมันก็คุยกันอะนะ
ใช่ คือ real time อะ
แล้วให้ให้ให้ยศใหญ่สองพันไหม
อะไรนะ
เอาเรามาทำทำมาหากินกันไหม
ทำมาหากินกับยศเหรอยศดิสดิสยศดิสสองพันอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ ใช่
ได้นะ รวยเลยล่ะ
<laughs>
พี่ตอดปิดปิดปิดดิเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันบินมันเป็นจู่พี่นะ
มึงดูดิ เต็มระบบอ่ะ
เดี๋ยวดิดให้ก่อน
อือหือ อันนี้เล่น Roblox ด้วยดูดิ โหมึงเอาเต็มระบบเกินน้อง โอ้โหไอ้เหี้ย มันพันสามสิบสามคนแล้วอ่ะ เขือ
ครับพี่ถอด
แล้วเราจะดูทั้งหมดยังไงอันนี้มันคนออนไลน์อ่ะมันถึงแค่คนออนไลน์อ่ะพันหลังสามคนอ่ะ
อ่า
แล้วคนมันมันเข้ามาแล้วมันออกไปไม่ออนไลน์โอ้โห มึงโชว์ดิสออก stream ได้ไงเอาเย็ดแม่งก็กูแจกไปสำหรับพูดคุยมึงก็เห็นไหมล่ะน้องๆพูดคุยกันเต็มไม่มีคำหยาบเลย ดูดิ ไม่เห็นมีคำหยาบตรงไหนเลย ไม่มีเลือนเลยครับ Discord ผมพิมพ์กลางสุดแล้ว <laughs> ไม่เห็นเลือนไม่เห็นอะไรเลย อือหือ โอ้โห กูค้างอ่ะ ไม่มีเลือนครับ เห็นไหม คนดูเราน่ารักไม่มีเลือนเลย เนี่ยเห็นมันดูชื่อดิสดิ ไม่มีเลือนเลยครับ มันนั่งชื่อดิ นี่เหมือนกันเนี่ย ไม่มีเลือนอะไรสักอย่างเลย กลางนัวก็มามันเอาเต็มระบบจัด ไอ้มีมึงเคยเปิดดิแล้วมึงเคยเจอแบบนี้ไหม โอ้แม่งเต็มระบบเลยเนาะ โอ้โหเฮียข้อความบั๊กอะ ดูอะเลื่อนลงมาแล้วก็ต้องเลื่อนใหม่โอ้โหคุย โอ้ ดูดิ โอ้มึงเอาเต็มระบบเกินน้อง
พี่พี่กดไปอย่างข้อความใหม่อะ เห็นไหมทางขวาล่างอะ
ไหน
เข้าไปอย่างขวาล่าง นั่นแหละข้อความใหม่แล้วมันจะเลื่อนแบบ real time เลย
โอ้โหโหโห โอ้
เออคนที่ส่งอ่ะ
ไม่มีด่าแม่ด้วยนะ เอาเอาอีแม่มสะทุนหมาพ่อมึงอะ โอ้โห ตากูลายโอ้โห
เหนื่อย เหนื่อยหน่อยนะพี่
โอ้โหน้อง อันนี้คือเต็มระบบใช่ไหมเนี่ย
เป็นระบบเลยนะพี่
โอ้โห มันเอากันพังเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยน้องพี่ขอแหละพี่พูดเล่นก็ได้ โอ้โห อือหือ โอ้ เขื่อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้องๆเขาพิมพ์อะไรกันอ่ะ มึงเห็นผู้หญิงเขากินง้อไหม
พี่ต่อ
เฮ้ยมึงแบนมันออกไปดิมาส่งอย่างนั้นน่ะ ไอ้เขื่อแบนออก
มันแบนไม่ทันมันยังไม่มีอะไรเลยมันแบนไม่ทัน
ไม่ทันพ่อมึงเห็นผู้หญิงกินง้อไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาผ่านในปุ้มอ้อยอ่ะสีดำเมื่อมอ่ะ
อ๋อโอ้ยละโอ้แชทมันไหลเกินผมแบนไม่ทัน
โอ้โหไอ้เหี้ยผู้หญิงกินง้อในพุ่มอ้อย
แม่งปัดเต็มเลย อุ้ยอย่าเปิดนะพี่
ทำไม
บินนะบินนะเฮ้ย
ผมแบนไปแล้วผมแบนไปแล้ว
เอ้ยมึงแบนออกดีกูกลัว
แบนแล้วแบนแล้ว
มันเอาคลิปนั้นหลุดเขาหลุดมาด้วยสัตว์เอ้ยจังไรจัด
ก็กูบอกแล้วมันปีห้าซาตานมันเอาเต็มระบบ
จ้าระวังมันเลื่อนนะพี่
กูไม่เลื่อนกูไม่เลื่อนกูไม่เลื่อน
สวยนะ
ออกจากหน้านี้ทำไงเนี่ย
พี่ปิดไปดิอื่นก่อนเลยแล้วพี่ไปเล่นอะไรก่อนเลยเดี๋ยวผมทำให้
เอ้ยกูกลัว
ไป เออพี่ปิดปิดปิดไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่กูให้บูทำให้อยู่ไปดูอย่างอื่นดิ แม่งเอาเต็มระบบไอ้เหี้ยมึงออกจากตรงนี้ก่อนไปปิดปิดจอก่อนไหม
เออปิดปิดไปก่อนเลยปิดไปทุกอย่างก่อนเลยไปเล่นอะไรก่อนเลยพี่
ปิดจอ หูน้องพี่ขอโทษน้องเอาเต็มระบบกูคาดิสเอาไว้ก็ได้ ไอ้บูมมึงมันดูแลกลุ่มได้ไหมไกลเขื่อนเนี่ย แม่งเอาเต็มระบบเลย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ เย็ดแม่ โอ้ หาเรื่องโดนฟ้องฟ้องพ่อฟ้องแม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขี่ม้าสามเราไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ไปลูกไป ลูกน้องอ่ะ